เจ้าค่ะ
สาธุครับ
ค่ะ อยากทราบชื่อของ
ครับ
ท่านนะคะ
ผมชื่อมานะครับ อาฉายาสุขมโน แปลว่าผู้มี จิตเปี่ยมสุข
อ่าแล้วแล้วขณะนี้มีเปี่ยมสุขไหมคะ
ครับ ยังสุขอยู่ครับ ยังสุขอยู่
ยังสุขอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ระหว่างเดินทาง มา กรอกข้อมูลอุปสมบทเนี่ย ใจท่านเนี่ยแน่วแน่ที่จะ เดินเข้ามาบวชในครั้งนี้หรือว่าภาวะภวัง
มีบ้างครับ มีภาวะภวังค์บ้าง เพราะว่าเราทำงานอยู่
อ๋อ
ครับ อยู่ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
อ๋อ
ครับ แล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่ได้เนี่ยก็จะได้จาก ที่เป็นหนังสือเวียน จากสมาคม
อ๋อ
ส่งไปครับ โควต้าของสำนักงานปลัดก็สิบ สิบคน
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วสิบท่านเนี่ยมาบวชกี่ท่านนะคะ
สิบท่าน สิบคน
สิบ
ครบครับ
ครบเลยเหรอคะโอ้อนุโมทนาค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอยู่พอ อุปสมบทเสร็จท่องขานนาคเรียบร้อยรับศีล วันแรกที่ห่มผ้าเหลือง
ครับ
ความรู้สึก
มันก็เหมือน ก็ รู้สึกดีอะครับ เพราะว่าเราเพิ่งบวชครั้งแรกเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ครับ อายุเยอะแล้วแต่เพิ่งบวชครั้งแรกฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ ก็รู้สึกดีฮะ ได้ทำให้พ่อแม่
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
พี่น้องภรรยาด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อสาธุ
ครับ
ค่ะ
ภรรยาก็อยากให้บวชอยู่แล้ว
อ๋อ
พ่อแม่ด้วย ก็เลยทีเดียวจบนะ
วันนี้ก็ได้ไปโปรดญาติโยมสิคะ
ไม่ได้ไปครับ เพราะพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัด
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ แล้วประทับใจอะไรในวัดพระรามเก้าบ้างคะ
จริงๆวัดพระรามเก้าเนี่ยแทบไม่รู้จักเลยฮะ ครับ มารู้จักแค่ว่าชื่อวัดพระรามเก้าเฉยๆ แล้วก็มาซ้อมก็มา งงๆฮะ
อืม
แต่พอมาแล้วก็เออ พระสวย
อืม
ทุกอย่างที่เขาจัดคือมันเป็นองค์ประกอบที่ดีมากครับ
อืม
แล้วก็สถานที่ก็ โอเคฮะ เหมาะกับคนที่จะมาปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ครับ
เพราะที่นี่ที่ธรรมสถานเป็นสถานที่ ปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่พักพิงของคนเมือง
ครับ ใช่
ค่ะ
ครับ
แล้วเดินทางไปธุดงค์
ครับ
ไปธุดงค์ที่วัดหินหมากเป้งมีอะไรมหัศจรรย์ในตัวเองบ้างไหมคะ
จริงๆก็ไม่รู้เป็นรู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับ คือช่วงที่นั่งสมาธิครั้งแรกอะ ที่ นั่งครั้งแรกอะ รู้สึกเหมือนมี อะไรมาแบบ ประมาณอย่างเงี้ย ฮะ
มาตบที่ไหล่
ใช่ใช่ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่หันไปก็ไม่มีอะไรนะฮะ
อืม
ก็ ก็เลยก็แผ่เมตตาไป
อ๋อ
แล้วก็ไม่เจออีกเลย
อ๋อ
ครับ
สาธุค่ะ
เขาบอกธรรมะต้อง ธรรมะไม่ใช่การท่องจำ แต่มันคือการปฏิบัติ เราต้องทำให้มันเต็มที่ครับ คนอื่นทำได้เราต้องทำได้
ใช่เลย ใช่เลยค่ะ
ครับ
สาธุกับท่านนะคะอนุโมทนาค่ะ
ครับ
ธรรมะไม่ใช่การท่องจำ
สาธุ ใช่ครับแต่มันคือการปฏิบัตินะครับผม
โอ้โหยอดเยี่ยม ใช่เลยเจ้าค่ะ
ฮะ
สา